สวัสดีทักทายนะครับ เมินๆ นานๆ มาปะหน้ากั๋นนะครับ กับอ้ายโจ๊กครับ วันนี้เฮามีอะหยังเอ่ยนะครับ วันนี้เฮาซื้อสินค้าออนไลน์มาแล้วนะครับผม เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับผม การออนไลน์เป๋นอย่างตี้ง่ายแล้วก็บ่ยุ่งยากนะครับ นี่ครับ สั่งซื้อมานะครับ นี่คือกระติกน้ำร้อนนะครับผม หรือว่ากระติกหม้อต้มน้ำไฟฟ้านะครับ ซึ่งตัวนี้ตี้เฮานะครับผมสั่งซื้อมานี่อยู่ในราคาบ่เกิน 100 นะเพื่อน นี่นะครับ บ่เกิน 100 นะครับ แล้วก็เป๋นหม้อต้มตี้มีขนาด 2 ลิตรนะครับ นี่เฮาเอามาทดแทนอันเก่าครับตี้ได้เสียชีวิตไปนะครับผม นี่ก็ใจ๊ไฟกั๋นอยู่ตี้ 220 วัตต์ถึง 240 วัตต์นะครับ ซึ่งเป๋นไฟมาตรฐานของไทยเลยนะครับเพื่อน อ่ะนะครับ เป๋นสินค้าตี้นำเข้ามาจากบริษัท Lucky Import นะ นะครับ ตามนี้เลยครับผม แต่ว่าเดี๋ยวแกะดูข้างในก่อนครับว่ามีลักษณะอย่างไรบ้างครับ วันนี้เฮาได้ใจ๊แบบใดนะครับ เฮาใจ๊มือลืบเอาอีกนะครับ แล้วอันนี้ก็ลืบ ลืบก็คือลืบนะครับ แปลเป็นไทยได้นะครับ แปลเป็นไทยได้บอกกันนะครับ ยี่ห้อนี้ก็อ่านตามนี้นะครับ ว่ายี่ห้อโอซูปูนะ โอซูปูนะครับ นะ เปิดออกมานะครับผม ก็จะเป็นลักษณะของกระติกไฟฟ้าทั่วไปนะครับ กระติกน้ำร้อนก็จะมาในแพ็กเกจแบบนี้ครับ มีอะไรบ้างในนี้นะครับผม นี่ก็คือแท่นวางนะครับ มีปลั๊กไฟนะครับผม ด้วยนะครับ ความยาวของปลั๊กไฟยาวอยู่ที่ประมาณสักไม่ถึง 1 เมตรดีครับ ประมาณเกือบ 1 เมตรแล้วกันนะครับผม เป็นฐานพลาสติกนะฮะ สีดำสวยงามมากเลยนะครับผม นี่นะครับ ก็จะมีลักษณะของว่า อย่างคนครับ บอกว่า this is a electric kettle นะ นี่นะครับ คือกระติกน้ำร้อนเองนะครับ แล้วก็อันนี้คือ โอ้ น้ำหนักเบามากเลยนะครับผม บอดี้นี่จะเป็นลักษณะของ เหมือนจะเป็นเหล็กบางๆ นะครับ เหล็กบางนะครับ แล้วก็ข้างในห้องนะ ข้างในนะฮะเพื่อน มีคู่มือนะครับ มีคู่มือนะครับ มีคู่มือเป็นภาษาอังกฤษล้วนๆ นะครับเพื่อนนะครับ แล้วก็จะมีแผงวงจรที่ได้ศึกษากันนะครับ ว่าปลั๊กไฟแล้วที่เข้าไปตรงไหน เข้าตรงไหนห้องนะครับ หลักการทำงานอย่างนี้นะครับผม แล้วก็บอกว่าอย่านะฮะ ใกล้มือเด็ก <laughs> นะครับผม ลักษณะแบบนี้นะครับ มีกล่องดีนี่นะครับผม มีหัวกา หัวฐาน คู่มือนะครับ แล้วก็พลาสติกที่ห่อนี่นะครับผม นะ เห็นไหม แบบเรียบร้อยสมบูรณ์ดีนะครับ เดี๋ยวเราทดสอบก่อนว่ากระติกน้ำร้อนเรานี่ใช้งานได้ไหมนะครับ นะ ดูนะ โอซูปูนะครับ เปิดฝาออกมานะฮะ ฝาก็เป็นแบบนี้นะฮะ หยิบใส่ปุ๊บ ประกอบแล้วจะเปิดนะครับ นี่เป็นเซฟตี้นะครับ เอาตัวเซฟตี้กัน เอามือเอานิ้วเอาดึงมากดแล้วก็ปึ๊บออกมาอีกนะฮะ ใส่น้ำดูก่อนนะครับเพื่อน มันร้อนไหมนะครับ อ่ะ ใส่นิดเดียวครับเพื่อน อ่ะ นี่นะครับ ใส่เยอะเกินไปก็จะเมินเกินไปนะครับ เอาเสียบปลั๊กนะครับ ปลั๊กถึงไหมเนี่ยนะครับ ปลั๊กถึงไหม ปลั๊กถึงไหมครับ อ่ะ ปลั๊กถึงแล้ว เอาใกล้ๆ นี่ก่อนครับ โชะแบบนี้นะฮะ แล้วก็อ้อมไปก่อน เสียบปลั๊กนะครับ แน่นหนานะครับ ปิดฝาปึ๊บ อย่างนี้นะฮะ ดูสัญญาณไฟนะครับ จะบูมหรือเปล่าครับ หนึ่งสองสาม ไฟขึ้นนะครับ ไฟขึ้นครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่าความร้อนจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับเพื่อน นี่ครับ จับเวลาก่อนครับ ตอนนี้นะฮะ มาที่ 30 วินาทีครับ เสียงดัง เสียงดัง ดังนี่คือการทำงานนะครับ ได้ยินก่อครับเพื่อน ได้ยินก่อ ได้ยินก่อ ได้ยินนะครับ <laughs> ไอ้พวกขี้เล่นอย่างนี้แหละนะครับ รีวิวจริงรีวิวจัง แกะปุ๊บก่อนรีวิวปั๊บเลยนะครับเพื่อน นะครับ ระบบเดิมที่เราใช้เนี่ย ถ้ามันได้ความร้อนที่เราต้องการแล้วนะครับ ไอ้ปุ่มนี้จะแต๊กคนเดียวนะครับ เดี๋ยวดูว่าปุ่มมันจะแต๊กก่อน เราทดสอบนะครับเพื่อน ทดสอบจริงใช้งานจริงนะฮะ มีนะครับผม การรีวิวแบบจริงจังนะฮะ ใครสนใจอยากจะไปรีวิวนะ เชิญได้เลยนะครับเพื่อน รอกันไป รอกันไปนะ โอ้โห เสียงนี่รุนแรงมากนะครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้วนะครับผม 45 วินาทีโดยประมาณนะเพื่อน ดังดีมากเลยนะ โอ้โห กลัวเหลือเกินนะครับ มีความร้อนเริ่มขึ้นนะเพื่อน นี่ดูว่าจะมีไอน้ำนะครับ มีไอน้ำขึ้นมาตรงนี้นะ นี่นะ เอาละ เอาแค่นี้พอ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้แบบเยอะเกินไปนะเพื่อนนะ ก็คือว่าน้ำร้อนนะ เอาแค่ห้าขาก็ได้นะครับ ฟองนะ มันลวกคอนะเพื่อน โอ้ น้ำร้อนนี่ชงโอวัลตินละลายนะ นี่เดือดเดือดถอดปลั๊กแล้วนะครับ สเตตัสไฟดับนะครับผม ตอนนี้ระบบการทำงานเรียบร้อยแล้ว ถือว่านะฮะ กระติกน้ำร้อนของโอซูปูนี่สุดยอดมากเลยนะ สุดยอดอย่างเดียวเลยของเขา สุดยอดจริงๆ นะ นี่เรียบร้อยแล้วครับผม โอ้โห โอ้ นี่ครับผม ความร้อนเนี่ยมันออกมาจากตรงนี้ แต่ว่าด้ามพลาสติกนี่บ่ร้อนเลยนะครับ นี่นะ นี่เหมาะเลยนะครับ ใครที่อยู่ห้องหอพักนะฮะ ห้องหอพักเล็กๆ นะครับ ซื้อไปใช้งานนะฮะ ชงกาแฟแก้วสองแก้วก็เอาไปอี้ไปเลยนะครับผม นี่นะฮะ ก็สุดยอดจริงๆ นะฮะ กับแบรนด์นี้ ซึ่งบอกเลยว่าไอ้โจ๊กซื้อมาในราคานะครับ บ่แปงนะฮะ บ่ถึง 70 นะ นี่นะครับ นี่นะครับ ร้อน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 นะฮะ อยากจะเอาลวกปากเหลือเกินนะ แต่บ่ได้ มันจะพองนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในรอบหน้านะฮะ สำหรับรอบนี้ต้องขอตัวลาบ๊ายบายไปก่อนนะครับ